ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยคุณครูพี่อุ้งนะคะ วันนี้คุณครูพี่อุ้งจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการเปิดและปิดเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธี มีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ในคลิปที่1นะคะที่คุณครูได้สอนไปแล้ว คุณครูได้สอนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนนะคะ ชิ้นที่ 1 คือจอภาพชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่ 2 คือ CPU ชิ้นที่ 3 คือแป้นพิมพ์ และชิ้นที่ 4 คือเมาส์นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับวิธีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้นักเรียนเสียบปลั๊กนะคะ ซึ่งนักเรียนชั้นป .1 เสียบเองไม่ได้นะคะ ต้องให้ผู้ปกครองเสียบหรือว่าถ้าเรามาเรียนในห้องคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูจะเสียบปลั๊กไว้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะลองให้นักเรียนมานั่งที่หน้าจอแบบนี้นะคะ สมมุติว่านักเรียนนั่งอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นเสมือนห้องเรียนทิพย์ไปก่อนนะคะ นักเรียนวิธีการทำก็คือเสียบปลั๊กตัวที่1เนี่ยจะมาจากสายที่1นะคะ จะมาจาก CPU เครื่องนี้นะคะ ปลั๊กสายที่2ก็คือมาจากด้านหลังของจอภาพเครื่องนี้นะคะ ส่วนแป้นพิมพ์และก็เมาส์นะคะอย่าไปเสียบในปลั๊กนี้นะคะ เพราะมันใส่ไม่ได้นะคะ สายแป้นพิมพ์กับสายเมาส์เนี่ยจะเสียบด้านหลังของ CPU นะคะ หรือด้านหน้าก็ได้ แต่ถ้าเราไปเสียบข้างหลังเนี่ยมันจะไม่เกะกะเรานะคะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊ก2สายนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม power ที่ CPU ตรงนี้นะคะ ปุ่ม power นี้เราจะเห็นได้ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของนักเรียนก็มีนะคะ ถ้าเราสังเกตก็จะมีอยู่ที่เครื่องซักผ้าก็มีนะคะ แบบนี้กระติกน้ำร้อนก็มีนะคะ หลังจากที่เรากดปุ่มที่ CPU แล้วนะคะ ให้เรามากดปุ่มที่จอภาพด้วยนะคะ เวลาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เราจะต้องกดปุ่มทั้งสองปุ่มนี้นะคะ ไม่เหมือนกับกดหน้าจอโทรทัศน์นะคะ แค่กดปุ่มเดียวนะคะ หลังจากที่เรากดปุ่มนี้แล้วนะคะ หน้าจอของเราก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องคอมมาแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ คุณครูขอซูมเข้าไปในหน้าจอนิดนึงนะคะ เมื่อเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มาแล้วนะคะ เราจะทำการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งปุ่มนี้นะคะ ถ้าเป็น Windows เก่าๆเนี่ย ปุ่มนี้เขาเรียกว่าปุ่ม Start นะคะ แต่อันนี้เวอร์ชันใหม่เลยนะคะ จะเป็นปุ่ม Windows นะคะเขาเรียกปุ่มหน้าต่าง Windows นะคะ ปุ่มนี้ แต่คุณครูจะขอเรียกว่าปุ่ม Start นะคะ วิธีการทำมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะ ในการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าเราไปปิดที่หน้าจอเลยไม่ได้นะคะ ไปปิดที่ CPU ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเครื่องคอมของเรามันจะพังนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือให้นักเรียนกดที่ปุ่ม Start ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่ 1 หลังจากที่เรากดปุ่ม Start ปุ่มนี้มันก็จะขึ้นแถบสีน้ำเงินมาให้เรานะคะ ปุ่มที่ 2 ก็คือให้กดปุ่ม Power ปุ่มนี้นะคะ พอกดปุ่ม power เสร็จปั๊บ ปุ่มที่ 3 ก็คือไปที่คำว่า shutdown จะอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าปุ่มด้านบนปุ่ม sleep ก็คือเราปิดเครื่องคอม แล้วเวลาเราไปแตะเมาส์เนี่ย มันก็จะเปิดขึ้นมานะคะ ปุ่ม shutdown ก็คือปิดไปเลย ปุ่ม restart ก็คือปิดไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็เปิดขึ้นมาให้เราใหม่นะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนปิดไปเลยก็คือไปที่ปุ่ม shutdown นะคะ ปุ่มนี้คือปุ่มที่ 3 หลังจากที่นักเรียนปิด 3 ปุ่มนี้แล้วนะคะ หน้าจอก็จะดับ พอหน้าจอดับเนี่ยให้สังเกตที่ปุ่ม power ที่ CPU นะคะ จากที่เป็นไฟสีน้ำเงินมันก็จะดับไปนะคะ ส่วนที่ปุ่ม power ที่หน้าจอนะคะ จากที่เป็นไฟสีน้ำเงินมันก็จะกลายเป็นสีส้ม หลังจากที่หน้าจอดับปั๊บให้เราไปกดปุ่มปิดที่จอภาพไฟสีส้มด้วยนะคะ ให้มันดับไปเลย หลังจากนั้นก็ให้ถอดปลั๊กออกนะคะ ซึ่งถ้าเราเรียนในห้องคอมก็ไม่ต้องถอดออกนะคะ ถ้าหากว่าเป็นที่บ้านของนักเรียนก็ถอดออกก็ได้นะคะ เพราะจะได้ประหยัดไฟนะคะ ทีนี้นี่คือขั้นตอนการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูคำศัพท์กันบ้างนะคะคำศัพท์คอมพิวเตอร์นักเรียนก็จะต้องจำด้วยนะคะ ปุ่มที่ 1 คือปุ่ม start ปุ่ม start ก็คือปุ่มเริ่มต้น เหมือนกับสตาร์ทรถเลยนะคะ เวลาเราเล่นเกมอะไรในคอมพิวเตอร์นะคะ เราต้องไปกดปุ่มนี้ก่อนนะคะ ปุ่ม start เวลาเล่นโปรแกรมก็เหมือนกันนะคะ ปุ่มที่ 2 คือปุ่ม power เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดนะคะ ปุ่มที่ 3 ก็คือปุ่ม shutdown ก็คือปิดเครื่องคอมไปเลยนะคะ ปิดไปเลยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะส่งงานคุณครูด้วยนะคะ คลิปที่ 1 ยังมีบางคนไม่ส่งนะคะ ซึ่งนักเรียนที่อยากจะส่งก็คือส่งมาได้ทางลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ทั้งคลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 2 คลิปนี้นะคะ สามารถส่งได้ตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครับหน้าครั้งหน้านะคะ คุณครูก็จะเอาคลิปมาให้เรียนอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ